ผมไปแท็กซี่เข้า gate ดีกว่าเนี่ยจอดตรงนี้เนี่ยแหละผมจะไปหาข้าวกินละ
มารับชม การ landing ที่ท่าอากาศยานอัลมาซีราประเทศ Morocco กันนะครับ วันนี้กัปตันมวลบินด้วยเครื่อง JetBlue ลายดันกินโดนัทเห็นแล้วหิวเลย ใครยังไม่ได้กินข้าวนะนัดไปกิน ดันกินโดนัทแทนกันแล้วกัน <laughs> มาแล้วครับ สีแดง สีชมพู ไม่ใช่สีแดงนะ สนามบิน
อ่าลูกวงรอบสนามบินเมื่อกี้หายไปไหนอะเมื่อกี้ยังมีอยู่เลย
มีอะไรนะ
นายวาโอครับเวฟไออ่ะ
ก็กัปตันมวลออกแล้วไง
ไม่ครับเส้นรอบสนามบินอ่ะ
ลงด้วยความนุ่มนวลชวนฝันไหม มารับชมกันสิ โอ้โห เอียงเอียงนิดนึงนะ เป็นไงครับ ทัชดาว โอ้โห
ชวนสิว
สุดยอด นิ่มกว่านี้ก็ต้องโรตีสายไหมแล้วนะนั่นนะ <laughs> สวยงามครับ มีเครื่องซาอุดิอาระเบียจอดอยู่หนึ่งเครื่อง เนี่ยถ้าไม่เปิด clear sky มันก็จะมองไม่สวยงามหืม
ซาอุมาตรงนี้ด้วยเหรอ ซาอุมาจอดที่นี่ด้วยเหรอ
อ้าว ก็เขาบินมา Morocco ซาอุเขา เหมือนการบินไทยอานัทยังมาได้เลย ทำไม ซาอุดิอาระเบียจะมาไม่ได้ landing ด้วยความสวยงาม
ผมมาเพราะว่า มีเช่าเหมาลำ
อ๋อเช่าเหมาลำมาใช่ไหม อันนี้นะครับเป็น ภาพ ระยะไกล มุมสูงของ ท่าอากาศยาน เอลมาซิรา
ตึกอะไรยาวแท้
ประเทศ Morocco ให้ดูความสวยงาม
ตึกอย่างยาวอ่ะ
ไม่ยาวเท่าไหร่นะ อุ้ย หมุนผิด หมุนผิด
ตึกที่มันเป็นเงาอ่ะ
มันเป็นเงาคืออะไร ก็ยามเช้าไง
เงาที่อยู่ที่พื้นไงครับไม่ใช่อันยาวๆอ่ะ
ยามเช้าไง ดวงอาทิตย์ ขึ้น
พระอาทิตย์เพิ่งขึ้น
Aeroport Al Massira นี่ ประเทศ Morocco เห็นไหมครับ
คอมผมบีบแต่
สวยงามไหม ถึงสนามบินสนามบินที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ก็คือสนามบินชื่อ Al Massira ประเทศ Morocco นะครับ ซึ่งวันนี้สายการบิน เจ็ตบลู โดย Captain MUAL สองศูนย์สองเจ็ด ก็ได้นำท่านผู้โดยสารเดินทางมาถึงท่าอากาศยาน Aeroport Al Massira เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชม รอบๆอาคาร ว่า สถาปัตยกรรมของ Morocco เขามีความสวยงามขนาดไหน เชิญติดตามชมได้เลยครับ